ครับผม
คิดว่าอุตสาหกรรมคราฟต์เบียร์ในไทยตอนเนี้ยยังขาดอะไรอยู่บ้างไหมพี่
ขาด ecosystem ไม่ใช่สิ ขาด ตอนนี้มันมีแต่อุปสรรคแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า ขาดขาดเรียกว่าขาดการเอื้ออำนวยให้ผู้ผลิตได้ผลิต ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ ขาดการประชาสัมพันธ์ได้ครับเราเราติดกฎหมายเรื่องเรื่องเรื่องกำลังการผลิต
อืมฮึอืมฮึ ครับ
แล้วก็เรื่องเรื่องการห้ามโฆษณามสามสองซึ่งซึ่งเข้าใจว่า
อืม
ทางสมาคม กำลังแก้ไขเรื่องนี้กันอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
อืม สมาคมคราฟต์เบียร์ไทยนะครับ
ครับสมาคม คราฟต์เบียร์แห่งประเทศไทยครับผม
ครับใช่ครับ
ก็เอ่อพอพอมันปลดล็อกตรงนี้ได้สมมตินะครับ สมมติว่า เราไม่จำเป็นจะต้องมีโรงเบียร์ไซส์เนี่ย
อืม
เหมือนอย่างที่สหประชาชื่นเนี่ยเราเราทำโรงเบียร์ที่มันไซส์เล็กลงได้ครับ
อือฮึ
คิดดูว่ามันมันจะเกิด ไซส์เล็ก
เนาะ
ๆ เนี่ยอยู่กี่ที่
อืม
เยอะมากนะครับ มันมันได้มันได้เกิดการจ้างงานมันมันได้
ใช่
มันมันได้ทุกอย่างอะครับ มันมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในแบบทุกทุกหัวระแหงอะคือคือปัจจุบันมันมันมันก็เรียกว่าดีมากแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับในอดีต แต่ว่ามันมันดีกว่านี้ได้ แล้วก็เรื่องเรื่องการโฆษณาหรือการสื่อสาร product เนี่ยถ้า ผู้ผลิตสามารถพูดได้เยอะขึ้น แล้วบอกได้เลยว่าอันเนี้ยมันคือเบียร์สไตล์นี้นะ
อืม
ทำไมเราถึงทำมันแล้วข้อข้อเด่นของมันคืออะไร เราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ชิมรสรับรู้อะไร
อืมอืม
คือเราไม่ได้บอกว่าโอ้โหกินแล้วแบบ เนี่ยคุณจะแบบเออคุณจะมีแบบพลังทางเพศเหมือนช้างสารไม่ใช่
ถึงสวรรค์เลย
คือคือเราก็แค่บอกว่าเบียร์ตัวนี้มัน
<laughs>
มันมีอะไรให้คุณอะ
ใช
ครับแค่นี้แค่นี้ผมว่าคนอ่านเขาก็
่
เออ ตัดสินใจจะมามาดื่ม
อืม
ครับอยากรู้โอเคมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันเป็นการศึกษาด้วยสมมติบอกว่าเนี่ยอันนี้ West Coast ไอ พี เอ นะตัวนี้มันจะให้กลิ่นแบบนี้นะ มันจะ dank มันจะมีเอ่อ tropical fruit นี่รสชาติมันจะ dry อ๋อ West Coast ไอ พี เอ ตามสไตล์เป็นแบบนี้เหรอไหนกินซิ
อืม
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยอันนี้คือมันเกิดความรู้ละ
เนาะถูกไหม
ใช่มันมันดีมากเลยแล้ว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  พอผู้บริโภคเขาบริโภคด้วยความรู้อะครับมันพอมันผ่านกระบวนการ cognitive หมดเนี่ยเขาสามารถเอาความรู้เนี่ยไปต่อยอด หรือเขาสามารถเอาไปพูดคุยกับคนอื่นและช่ว่ยอธิบายหรือว่าคุยกับเพื่อนๆได้
ใช
มันมันมันสนุกอะครับมันมันสนุกกว่าใช่คือคือบางทีเราไป
อืม ครับ
hang out กันเนี่ยเราก็กินอะไรก็ได้ แล้วเราก็พูดคุยเรื่องสัพเพเหระแต่พอมันมีบทสนทนาเรื่องพวกนี้แทรกเข้ามา มันสนุกนะ หรือบางทีเรานั่งดื่มนั่งกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยแล้วเอ้ยอันเนี้ยสั่งอะไรมานะอ๋อสั่งอาหารจานนี้มาเหรอ
อ่าอ่า
ลองกินคู่กับเบียร์ตัวนี้ไหม
อืม
ทำไมอ่ะเนี่ยกูไปกินมาแล้ว กูไปอ่านมาเขาบอกว่าอันนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้มันเข้ากันเฮ้ยเอาเหรอไหนลองซิแล้วพอเฮ้ยเจ๋งว่ะเพื่อน
เนาะ อืม
เนี่ยมันสนุกนะอันนี้อันนี้มัน
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นมนุษย์มากเลยอ่ะมันผมผมว่าการที่เราได้ enjoy เครื่องดื่มกับอาหารนะครับมันมันทำให้ชีวิตมันมีค่ามันมีความหมายนะทีนี้มันก็ติดตรงนี้แหละที่ที่มันพูดกันไม่ได้ นะครับ